สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแผน meta อัปเดตล่าสุดใน FC 25 ในช่วงเทศกาล Team of the Season กันครับ โดยคลิปนี้นะครับผมจะไม่มาแนะนำแค่แผนเดียวนะ ผมจะไม่แนะนำถึง 4 แผนเลย เอาให้เพื่อนๆไปลองเล่นกันดูนะครับว่าชอบแผนไหนมากที่สุดนะครับ โดยวันนี้ก็จะแนะนำทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง Custom Tactic Defensive Approach แล้วก็ Player Role ต่างๆนะครับ โดยผมก็จะให้ไปแบบหนึ่งก่อนนะ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปปรับเพิ่มเติมได้นะตามความชอบ เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังอีกทีในคลิปนี้แล้วกันนะครับ โดยแผนที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ แผนแรกก็คือแผน 4-2-3-1 Wide นะครับ คืออันที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในหน้าจอนะตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีแล้วก็แผน 4-2-1-3 แผน meta เก่าในคลิปล่าสุดนะครับ ก็ยังพอเล่นได้อยู่ก็เดี๋ยวแนะนำไปด้วยนะ แล้วก็อีก 2 อันก็จะเป็นแผน 4-4-1-1 แล้วก็แผน 4-4-2 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวฝากเพื่อนรอดูกันจนจบคลิปนะ ผมรับรองว่าเอาไปเล่นแล้ว ยังไงจะช่วยเพื่อนๆเล่นได้ดีขึ้นสนุกขึ้นแล้วก็ชนะมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเพื่อนที่เข้ามาดูกันแล้วนะครับ ถ้าแผนนี้เอาไปเล่นแล้วดียังไงนะครับ อย่าลืมช่วยกันมาคอมเมนต์ให้เครดิตกับผมหน่อยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแนะนำแบบนี้ต่อไปรวมถึงเพื่อนคนไหนที่เขาเข้ามาดูทีหลังเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าแผนไหนดีที่สุดเพื่อนๆก็ช่วยกันแนะนำกันมาได้นะครับว่าชอบอันไหนมากที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคครับประมาณนี้เลยนะฝากช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปเรื่องราวของคลิปวันนี้กันเลย Let's go Foot Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านเอามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องมาดูที่ทีมด้วยนะ ก็จัดทีมเอาที่ชอบได้เลยนะครับ มันก็จะมีแค่ไม่กี่ตำแหน่งนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆลองหานักเตะดีๆหน่อยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตำแหน่งกองกลางนะครับที่เป็นตำแหน่ง CDM นะทั้ง2ฝั่งเลยนะหรือจะเป็นกองกลาง box to box ก็ตามนะครับ ผมจะ recommend ให้ตัวที่เพื่อนๆใช้นะครับมี trait ส่งอย่างน้อยนะครับก็ต้องมีสัก ping pass อันนึงหรือไม่ก็ถ้ามีหมดเลยก็ดีก็คือ Invisible ping ติกิตะกะนะครับจะมีเป็นสีเงินหรือว่าสีทองก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้ามีครบหมดเลยแบบชาวี่ตัวนี้ก็ยิ่งดีมากๆนะครับในการ transition บอลในการกด R1X ด้วยการ ping pass หรือการแปะบอลด้วยติตะกะแล้วก็การส่งทะลุช่องอันนี้ซึ่งเป็น key สำคัญมากๆนะครับสำหรับ meta นะตอนนี้นะส่วนปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยก็เลือกตัวเร็ว skill move พลิ้วได้เลยนะครับจะเลือกตัวที่มี finesse shot ทองเอาไว้ตัดปั่นขาขวาแบบนี้ หรือจะเลือกตัวปีกขวาขาขวา เพื่อมายิงเป็นไซโก้หรือยิงเต็มข้อไปเสาสองแบบนี้ก็ได้นะครับจะเอาเป็นปีกซ้ายขาซ้าย ปีกขวาขาขวา หรือจะเป็นตัวปีกขวาขาซ้ายไว้ตัดปั่นแบบพวกซาก้าซาร่าพวกนี้ก็ได้นะหรือทางซ้ายก็เป็นแบบลิเบอรี่ตัดปั่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับที่ค่อนข้างสำคัญนะส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับซึ่งเป็น key สำคัญเหมือนกันนะครับผมจะชอบให้ตัวที่เล่นตำแหน่งนี้มี playstyle Invisible Pass นะครับถ้าเป็นสีทองได้ก็ดีแต่ถ้ามีสีเงินก็ไม่เป็นไร ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมชอบก็คือติกิตากะนะครับถ้ามีของกลางรุกนี่จะแปะบอลสนุกมากๆอย่างโอเดกาตัวนี้ก็ใช่ครับแต่ว่าจะมีอย่างฟอยนันเวิร์ดเนี่ยที่ผมก็เล่นประจำเหมือนกัน ก็จะมี Invisible แล้วก็ติกิตากะนะครับถือว่าเป็น key สำคัญมากๆนะครับสำหรับตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะส่วนสุดท้ายก็เป็นตำแหน่งกองหน้านะครับก็เอาตัวที่แบกที่สุดโหดที่สุดของเพื่อนๆมาได้เลยนะครับ playstyle ที่ดีที่สุดของกองหน้าก็จะเป็น finesse shot ทอง low diving shot ทอง ซึ่งจริงๆผมว่า อยากให้มี low dribbling shot ทองทุกตัวนะสำหรับช่วงนี้เพราะว่ามันโกงมากจริงครับ กับการยิง tap ครั้งเดียวแล้วก็แปสวนประตูไปเลยนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญก็คือ Quick Step Rapid พวกนี้ ถ้ามีก็จะคล่องแล้วก็เร็วมากๆนะครับเพื่อนๆนะสำหรับตำแหน่งกองหน้าก็ประมาณนี้เลยยิ่งเป็นแผนที่มีกองหน้าตัวเดียวเดี๋ยวเราต้องเอาตัวที่มันแบบรับจบในคนเดียวได้skill move 5 weak foot 5อะไรอย่างงี้ก็ต้องจัดซะหน่อยนะครับเพื่อนๆส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะประตูก็เลือกตัวที่ชอบได้เลยนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ตามสไตล์ตัว meta นะครับก็เน้นเร็วๆแล้วก็ไม่เอาแบ็กตัวเล็กนะแบ็กผู้หญิงอะไรเงี้ยไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ก็จะเป็นแบ็กที่เกมรับแจ่มๆในค่า defense physical เยอะๆ รูปร่าง body หนาๆพวกเตโอกุนเน่ดัมฟรีอะไรพวกนี้ก็แจ่มเลย ส่วนตำแหน่งกองหลังก็เลือกตัวใหญ่ๆเร็วๆแล้วเพื่อนๆอย่าเอาตัวผู้หญิงมาเล่นนะ นี่ก็เลือกแต่เทสไซโหดๆของกองหลังก็จะเป็นพวกจิ้งจอก butcher aerial block อะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นเน้น trait defense อะไรพวกนี้ไปแล้วก็เลือกมาลองเล่นกันได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับนักเตะคร่าวๆยังไงอย่าลืมไปใส่ค่าเคมีให้ถูกต้องของนักเตะทุกตัวด้วยนะ เพื่อเลือกประสิทธิภาพที่ดีที่สุดออกมานะครับแล้วก็จัดทีมให้เต็มค่าเคม 33/33 ด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันแรกแนะนำแผนกันเลยครับเริ่มที่แผนแรกเนาะ 4-2-3-1 วงเล็บ2นะครับจริงๆมันก็คล้ายๆกันนะหลายๆแผนจริงๆ 4-2 4-2-3-1 วงเล็บ2 4-4-1-1 แล้วก็ 4-2-1-3 มีความคล้ายกันมากๆนะครับเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังนะมาที่ management กันเลยนะครับเพื่อนๆโดยแผนที่ผมแนะนำทั้งหมดในวันนี้นะครับผมจะใช้ build up style กับ Defensive Approach เนี่ยเหมือนกันทุกคลิปเลยนะครับทุกแผนเลยนะโดยจะตั้งเป็น build up style แบบ balance ส่วน defensive approach เนี่ยผมตั้งเป็น high ช่วงนี้ผมแนะนำว่าใช้เป็น high อย่างเดียวเลยดีที่สุดครับส่วน build up style เนี่ยเอาที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะ ผม recommend balance คืออันที่ดีที่สุดนะครับ รองลงมาสำหรับผมนะ คิดว่าเป็น short pass นะครับ short pass คืออันดับ 2 ที่ใช้ได้ แล้วก็เคาน์เตอร์เนี่ยผมจะชอบน้อยที่สุดนะครับ เลือกอันไหนก็ได้นะครับ อาจจะไปลองดูตั้งเหมือนผมทุกอย่างเลยแล้วลองแก้แค่ build up style อย่างเดียวเพื่อหาที่ชอบที่สุดนะครับ อันนี้คือแผน 4-2-3-1 Wide นะ แผนนี้ก็จะมีกองกลางตัวรับเป็น CDM 2 ตัว แล้วก็กลางรุก CAM ปีกซ้ายปีกขวาจะเป็นแบบ RM กับ LM นะ จะต่างกับแผน 4-2-1-3 ตรงที่ปีกซ้ายปีกขวาของแผน 4-2-1-3 เนี่ยจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาที่ลงเป็น LW กับ RW นั่นเองนะครับเพื่อนๆที่เป็นเรื่องที่ต่างนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับเพื่อนๆนะ โอเคมาดูกันเลย เริ่มที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งอันนี้เป็นประจำนะ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ ขึ้นอยู่กับสไตล์ของเพื่อนๆว่าชอบผู้รักษาประตูแบบไหน ถ้าใครไม่อยากให้ประตูออกมาจากโกเลยนะครับ ก็ต้องตั้งเป็น goalkeeper บวก defense อยู่แล้วนะครับ อันนี้จะอยู่ในเส้นมากที่สุดนะครับ แต่ถ้าตั้ง balance ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีขอบเขียวๆตรงนี้เห็นไหมครับ มีออกมาเล่นบ้าง แต่ก็ยังไม่เท่าพวกประตู sweeper ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น sweeper keeper ตั้ง balance แบบนี้ก็จะออกจากเส้นมาเยอะ เวลาฝั่งนู้นหลุดออกมาเนี่ยบางทีมันก็จะ auto แบบขึ้นมาให้เองเลยเราไม่ต้องกดสามเหลี่ยม อันนี้ก็สามารถตั้งได้นะครับ อันเนี้ยผม ได้หมดเลยนะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบ ผมชอบ goalkeeper บวก balance ที่สุดเพราะมันอยู่ตรงกลางระหว่าง 2 อัน แต่เพื่อนๆจะลองเป็น defense จะลองเป็น sweeper หาอันที่ชอบได้เลยนะครับ ลองไปแก้ๆดูนะ อันไหนก็ได้ผมแนะนำหมดแต่ในคลิปนี้ผมจะแนะนำเป็น goalkeeper balance ทุกแผนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะอ่ะต่อมาที่ตำแหน่งกองหลังนะครับ ผมคิดว่ากองหลังเนี่ยเพื่อนๆห้ามปรับอันอื่นเลยนะครับ ดีที่สุดคือ defender บวก defense เท่านั้นนะครับ ไม่มีแก้โฟกัสอะไรทั้งนั้นนะครับ ทุกแผนจะตั้งแบบนี้หมดเลยนะ ส่วนตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับ ผมจะตั้ง role full back หมดเลยนะ แต่อันเนี้ยผมจะให้เพื่อนๆไปแก้กันได้นะครับสำหรับตรงนี้นะ full back 2ฝั่งมีให้เลือกระหว่าง full back บวก defense 2ฝั่งกับ full back บวก balance 2ฝั่งแบบนี้นะครับ ความต่างก็คือถ้า defense มันจะเล่นแบบเติมน้อยนะครับ ก็คือเน้น stay back แบบ back four เลยนะครับมาคอยตั้งป้องกันเอาไว้ไม่ต้องเติม support ขึ้นไปเล่นเยอะมากนะครับ มันได้หมดเลยจริงๆครับ เพื่อนๆลองไปดูนะว่าชอบ combo ไหนมากกว่า ถ้าเป็น combo เนี้ยมันจะแบบเน้นเกมรับมากกว่า แต่ถ้าตั้งเป็น balance อ่ะ อันเนี้ยก็โอเค ผมว่าผมแนะนำเป็น balance แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ผมว่า balance แล้วกัน คลิปนี้ขอเป็น balance ก่อนแล้วกันสำหรับแผนนี้น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าแผนนี้ปีกมันไม่ได้ขึ้นสูงเหมือน 4-2-1-3 ไงผมว่าเป็น full back บวก balance แล้วกัน แต่ defense ก็ถ้าตั้งก็ต้องตั้งทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นมันจะยิงกันแปลกๆนะครับ ต่อมาที่ตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับเพื่อนๆหรือกองกลาง box to box นั่นเองนะครับสำหรับแผนที่หน้าการ์ดเป็น CDM แบบนี้นะครับก็คือหน้าแผนเป็น CDM เนี่ยผมจะชอบ Deep Lying บวก Focus Build Up ที่สุดนะครับ โดยผมจะตั้งทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกลางรับคู่หรือ box to box คู่เนี่ยก็ตั้งเป็นประมาณนี้ จะค่อนข้างสมดุลว่าจะห้อยต่ำแล้วก็มีขึ้นไป support เกมรุกบ้างในบางจังหวะนะครับแล้วก็คอยเป็นตัวจ่ายออกให้กาวออกให้ปีกแบบนี้ก็ค่อนข้างดีนะ ส่วนปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยผมชอบอันนี้อันเดียวเลยนะครับ Inside Forward บวก Focus Balance นะครับ แต่ผมเห็นบางคนนักแข่งเนี่ยเขาไปใช้ role ตรงปีกขวาข้างหนึ่งอ่ะเป็น winger บวก balance แบบนี้ winger บวก balance แบบนี้เพื่อนๆก็สามารถตั้งได้นะ แต่ผมอาจจะชอบน้อยหน่อยผมว่า Inside Forward บวก balance เป็นอันที่สมดุลที่สุดนะตอนนี้นะครับ อันอื่นเนี่ยไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่นะ แต่จะลอง winger สักฝั่งหนึ่งสำหรับตัวที่ไม่ได้เน้นตัดปั่นนะครับ สมมติปีกขวาถนัดขวาใน winger ก็น่าจะลองได้นะครับเพื่อนๆลองไปลองกันดูนะ ส่วนตำแหน่งกองกลางตัวรุกเนี่ยอันนี้ก็ตั้งได้ 2 อันเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ มีให้เลือกระหว่าง Playmaker บวก Balance แบบนี้คืออันที่สมดุลที่สุดนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปสูงมากกับอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Shadow Striker บวก Focus Attack นะครับ อันนี้มันจะลอยสูงกว่า แล้วก็ขึ้นไปเล่นเป็นหน้าคอยตัวเป็นสอดแทรกนะครับ เป็น false nine จริง ๆ มากกว่านะครับ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆลองไปเลือกได้เลยนะครับว่าชอบอันไหนมากกว่านะ ผมแนะนำให้ตั้งแค่ 2 อันนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนอันอื่นไม่เอาเลยนะ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายก็จะเป็นตำแหน่งกองหน้านะครับ อันนี้ก็ fix เลยนะครับ ผมว่าอันที่ดีที่สุดคือ Advanced Forward บวก Attack อันเดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนหน้า 1 หน้า 2 ก็ต้องตั้งอันนี้เท่านั้นคืออันที่ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแผน 4-2-3-1 วงเล็บ2อ่ะเดี๋ยวมาดูโค้ดกันเลยครับสำหรับโค้ดของแผนนี้นะครับก็คือเพื่อนๆต้องใส่ให้เหมือนกันเป๊ะๆนะตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยนะครับเพื่อให้มันติดนะครับในเกม Z H L H H 9 U 6 9 A แล้วก็ H นะครับ มาครับเพื่อนๆ มาที่แผนที่ 2 กันเลยนะ ก็จะเป็นแผน 4-4-1 Midfield แผนนี้จะแตกต่างกับแผนเมื่อกี้อย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็คือตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับ จากที่หน้าการ์ดเมื่อกี้มันเป็น CDM นะ มันจะกลายมาเป็นหน้าการ์ด CM คู่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาว่านักเตะตำแหน่งกองกลางของเพื่อนเนี่ยไม่มีตำแหน่งหน้าการ์ด CDM อย่างเช่นจูดเบลลิงแฮมอะไรอย่างเงี้ยหรือวาลเวเด้อะไรอย่างเงี้ยก็ย้ายมาเล่นแผนนี้จะได้ลงแผน CM ตรงนี้ได้ ก็เป็นแผนที่ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆผมว่าอันนี้มันจะกลางมันจะขึ้นไป support เกมรุกมากกว่าแล้วมันก็ไม่ได้ห้อยต่ำเหมือนแผนเมื่อกี้นะครับส่วนที่เหลือก็ค่อนข้างคล้ายๆกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับมาดูกันเลยว่าเป็นยังไง Build Up Style Balance บวก High เหมือนเดิมนะครับเป็นอันที่ชอบที่สุดนะมาที่ตำแหน่งแนวรับเนี่ยก็จะเหมือนเมื่อกี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆเป็นชุดเดิมเลยนะเหมือนกับแผนเมื่อกี้นะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่าลืมนะตั้ง full back บวก defense ก็ได้นะครับแล้วก็ทางขวาก็เหมือนกันนะจะเป็น balance หรือ defense ก็ได้แต่พวกวิงแบ็กอะไรพวกนี้ไม่เอาเนาะประตูนี้ก็ goalkeeper อันไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ sweeper ก็ตั้งได้เหมือนกันนะครับกลางรุกเหมือนกัน Playmaker หรือ Shadow Striker ก็ได้นะครับทางซ้ายทางขวาปีกเนี่ยก็ Inside Forward บวก Balance หรือจะ Winger ข้างหนึ่งก็ยังตั้งได้เหมือนแผนเมื่อกี้เป๊ะๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็กองหน้าก็เหมือนกันเป็นอันที่ fix นะครับส่วนอันที่แตกต่างก็จะเป็นตำแหน่งกองกลางที่เราตั้ง Deep Line บวก Build Up เมื่อกี้เนาะพอเป็นแผน 4-4-1-1 เนี่ยผมจะชอบเป็นแบบนี้นะครับอันนึงตัวหนึ่งจะตั้งเป็น Holding บวก Defense ส่วนอีกตัวหนึ่งจะตั้งเป็น Box to Box นะครับจะเอาไว้ฝั่งไหนก็ได้นะจะเอา Box to Box ไว้ซ้าย Holding ไว้ขวาก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับถนัดแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับสำหรับตรงนี้นะส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆนะสำหรับแผนนี้เสร็จแล้วสั้นๆเลยนะครับเพราะเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยากฟังอธิบายเนี่ยต้องย้อนกลับไปฟังที่แผนเมื่อกี้นะครับถ้าใครกดข้ามมานะเพื่อนๆสำหรับแผนนี้นะครับโค้ดก็คือ M A เครื่องหมายดอลลาร์ G 6 R เครื่องหมาย and นะครับ T W Z แล้วก็ G นะครับสำหรับ 4-4-1 Midfield นะครับอันนี้ก็เป็นแผนที่ฮิตมากๆไงอย่าลืมลองไปลองเล่นกันดูนะครับเพื่อนๆมาครับเพื่อนๆต่อมาที่แผนที่ 3 กันเลยนะครับคลาสสิกจะเรียกว่าคลาสสิกได้ไหมเนี่ยเพราะว่าใช้กันมาหลายเดือนเหมือนกันนะครับกับแผน 4-2-1-3 ตอนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะแต่ผมจะชอบน้อยกว่า 2 แผนข้างหน้าเมื่อกี้นิดนึงและส่วนตัวผมเองก็เล่นน้อยแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้นะแผนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ Build Up Style Defensive Approach เหมือนเดิมนะครับ Balance กับ High นะสำหรับ meta ช่วงนี้ไม่มี 95 อีกต่อไปนะครับเพื่อนๆมาดูที่ Player Role กันเลยครับตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับแผน 4-2-3-1 Y เมื่อกี้เกือบหมดเลยนะครับอันที่เป็นแผนแรกอะครับเพื่อนๆจะต่างกันก็แค่ตรงปีกซ้ายปีกขวาที่บอกไว้ว่ามันเป็นปีกซ้ายแบบ LM RM ใช่ไหมแผนนี้จะเป็น LW RW เหมือนดันปีกซ้ายปีกขวาขึ้นมากกว่าเดิมแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ role ตรงตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาเมื่อกี้เราตั้งเป็น Inside Forward บวก Balance นะแต่ถ้าเป็นแผน 4-2-1-3 เนี่ยผมจะชอบตั้งเป็น Inside Forward บวก Roaming แต่เพื่อนๆจะลองตั้งเป็น Balance ก็ได้นะผมว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับคล้ายๆกันนะครับไม่หนีมากนะครับเวลาในเกมที่ไปตั้งนะเลือกเอาที่ชอบได้เลยนะครับส่วนอีกอันนึงที่จะต่างกับแผนเมื่อกี้ก็คืออย่างแผนหลังๆอ่ะที่เป็นแผน 4-2-3-1 4-4-1 อ่ะผมตั้ง full back เป็น full back บวก balance ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแผน 4-2-1-3 อันนี้ผมไม่แนะนำให้ตั้งเป็น full back บวก balance เลยนะครับเพราะว่า ปีกมันค่อนข้างลอยอยู่แล้ว ถ้าเราตั้ง balance ไปอีกตัวหนึ่งทีเนี้ยมันจะหลุดร่วงหมดเลยนะครับ เพราะว่าปีกมันลอยสูงแล้วควรตั้งอันนี้เป็น defense ที่เป็นแผน 4-2-1-3 เขาคิดตั้ง defense อันนี้กันแต่พอไปเป็น 4-1 4-2-3-1 ที่เมื่อกี้แนะนำกันไปเพราะว่าปีกมันลงต่ำแล้วไงเราก็เลยตั้ง balance อันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตามนี้นะประตูก็เหมือนเดิมเพื่อนๆตั้งอันไหนก็ได้ที่ชอบนะครับ full back อันนี้ recommend defense อย่างเดียวนะครับกองหลังก็ recommend อันนี้ไม่น่าปรับอยู่แล้วคู่กลางก็เช่นกันนะครับถ้าเป็น CDM ยังไงก็ต้อง deep line build up ครับดีสุด แล้วก็กลางรุก ถ้าเป็นแผนนี้ผมไม่แนะนำ shadow นะครับ เพราะว่ามันจะลอยเข้าไปใหญ่เพราะว่ากลางมันเหลือน้อยแล้ว ถ้าแผนนี้แนะนำ playmaker อย่างเดียว กองหน้าก็ fix เหมือนเดิมนะครับปีกซ้ายปีกขวา อันนี้ winger ก็ไม่น่าตั้งนะสำหรับแผนนี้ เพราะว่ามันจะลอยสูงมากครับ ถ้าเป็น winger มันจะแบบเหมือนอยู่ไกลเกินอ่ะไม่มารับบอลเท่าไหร่นะครับสำหรับ 4-2-3-1 ก็เป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสั้นๆนะเดี๋ยวไปลองปรับเล่นกันดูได้นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจนะคือมันจะมีบางทีสำหรับนักเตะตำแหน่งปีกครับอย่างเช่นองรีอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นเอามันมาเล่นปีกซ้าย ถ้าไปเล่น 4-2-3-1 อ่ะองรีมันไม่ได้มีตำแหน่งหน้าการ์ดเป็น LM อะครับมันต้องลง LW อย่างเดียว เพื่อนๆอาจจะต้องย้ายมาเล่นแผนนี้เพื่อจะให้มันลงได้นั่นเองนะครับก็ยังเป็นอันที่ดีอยู่นะ แต่ผมว่าเล่นห้องตึงๆไม่ไหวอะเพราะว่าบางทีปีกมันอยู่ห่างกับบอลเยอะไปหน่อยนะครับแต่บางคนชอบก็มีนะเพื่อนๆลองไปตัดสินใจกันดูว่าจะชอบไหมนะครับเอาไปลองกันได้นะครับสำหรับโค้ดของแผน 4213 อันนี้นะครับก็จะเป็น P สี่เหลี่ยม D J สี่เหลี่ยม U K V Z แล้วก็ 19 นะครับเพื่อนๆไปลองปรับกันดูนะ มาครับเพื่อนๆมาที่แผนสุดท้ายกันเลยครับกับแผน 442 Classic ซึ่งเป็นแผนที่ผมไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่นะ แต่มีเพื่อนๆหลายๆคนชอบ แล้วก็มีนักแข่งหลายๆคนมาใช้กันเยอะเหมือนกันสำหรับช่วงนี้มันกลับมาแล้วครับเพื่อนๆสำหรับแผนนี้ไปลองใช้กันดูนะครับเพื่อนๆอาจจะชอบเหมือนกัน อันนี้มันจะดีตรงที่มันกลางรุกมันจะกลายเป็นกองหน้าเลย มันจะต่างกับ 4-4-1-1 แค่ตรงกลางรุกกลายเป็นกองหน้าคู่ มันก็จะมี option ส่งเยอะเวลาเล่นทางปีกอะมันจะมีตัวมาคอยแบบส่งเข้ากลางมันจะมี 2 ตัวแบบสมมติส่งให้โยฮันครับแล้วโยฮันครับให้องรีอย่างเงี้ยเป็น extra pass มายิงแบบกองหลังเขาก็จะเข้าไม่ถึงตัวเรา แต่ข้อเสียเลยก็คือตำแหน่งกองกลางตัวรุกมันหายไปอ่ะบางทีต้องใช้กองกลางอ่ะพาบอลขึ้นมาตรงที่เป็นตำแหน่ง box to box อ่ะพาบอลขึ้นมาคอยจ่ายให้ปีกอะไรเงี้ยก็จะต้องเล่นออกปีกเยอะนิดนึงหรือไม่ก็ขึ้นกลางไปแล้วก็ให้ตำแหน่งกองหน้าเนี่ยคอยลงมาเชื่อมบ้างอะไรเงี้ยแต่มันไม่ค่อยลงมาเท่าไหร่หรอกนะก็แบบต้องแบบส่งทะลุช่องไปเลยวิธีการเล่นถ้าใครแบบติดเล่นมีเบอร์10อย่างเช่นผมอย่างเงี้ยก็อาจจะขึ้นบอลลำบากนิดนึงรู้สึกว่ากลางมันโหวงๆนะครับแต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันไปเนาะเอาไปลองใช้กันดูนะครับอาจจะชอบก็ได้นะ โอเค มาดู build style balance ตรงนี้เหมือนเดิม balance บวก high นะครับ ดีที่สุดอย่าลืมนะว่าทุกอันนะยังตั้งอันอื่นได้นะ เป็น short pass หรือเคาน์เตอร์ก็ได้ แต่ผมชอบ balance ที่สุดส่วนดีไม่เสียเพราะว่าตอนนี้ recommend 70 อย่างเดียวนะครับสำหรับแผนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูมาก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้จะเป็น role คล้ายๆกับ 4-4-1-1 แบบความต่างเลยก็คือตำแหน่งกองกลางตัวรุกที่เราเคยตั้ง Playmaker หรือ Shadow เอาไว้นั่นแหละมันก็จะกลายเป็นคู่ Advanced Forward คู่แค่นั้นเองนะครับส่วนที่เหลือก็จะเหมือนกันหมด นะครับตำแหน่ง full back ถ้าเป็นแผนที่มีปีก LM RM ก็เหมือนเดิม ผมอาจจะชอบให้ตั้งเป็น full back บวก balance แล้วเพราะว่าปีกมันลงมาช่วยเกมรับอยู่แล้วไงเวลาเราตั้งอันเนี้ยแล้ว full back ก็ไม่ต้องแบบ defense ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยให้มันคอยขึ้นมาเชื่อมบ้างมันก็จะแบบเหมือนมีตัวคอยวิ่งอ้อมให้ริเบอรี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบมีแบ็คเข้าไปเติมช่วยนะครับเหมือนจะแบบเข้าใจแบบประมาณว่า มีตัวเยอะๆนะครับในกรอบเขตโทษของเขาเพื่อแบบโถมเข้าไปโถมเข้าไปนิดนึงนะครับสำหรับแผนนี้นะส่วน role นะครับก็ประตูเหมือนเดิมนะครับ goalkeeper balance defense sweeper ได้หมดเลยแต่เพื่อนชอบนะครับกองหลังอันนี้ fix นะครับคู่หน้าก็ fix เหมือนกันนะครับไม่แนะนำให้เปลี่ยนนอกเหนือจากนี้เลยนะครับสำหรับ full back ก็เหมือนกันอันเนี้ยแนะนำ full back balance แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่จะตั้งเป็น full back defense เหมือนแผน 4-2-1-3 เมื่อกี้ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ ส่วนคู่กลางเหมือนเดิมนะครับ recommend ที่สุดเป็น holding บวก box to box แต่จริงๆอ่ะผมลืมบอกไปว่าแผน 4-4-1-1 อ่ะกับแผนเนี้ยที่เป็น CM คู่เพื่อนๆจะตั้งเป็น holding คู่ หรือ box to box คู่ก็ได้นะ ผมเพิ่งนึกได้ <laughs> แต่จริงๆผมว่าอย่างละตัวดีกว่ามันจะ perfect สุดครับ มันจะไม่ได้แบบว่าห้อยเกินถ้า box to box บางทีมันไม่มีตัวลงต่ำเลย ถ้าเป็น holding กับ box to box อันนี้มันจะได้แบบช่วยกัน balance ดีนะครับผมอันนี้ดีสุดแต่ว่าลืมบอกไปว่าตั้งได้นะ holding คู่หรือ box to box คู่ก็ได้ แต่ถ้าตั้งเป็น playmaker ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันจะเหมือนกลางมันจะเหลือตัวเดียวเลย ถ้าตั้งตัวนี้เป็น playmaker ขึ้นมานะครับแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเหมือนเดิม inside forward balance ดีสุดนะครับจะตั้ง winger ไว้ฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะ Inside Forward Balance อย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนพวกโฟกัสไม่แนะนำให้ปรับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งกองหน้า Advanced Forward คู่เลยนะครับ ผมไม่แนะนำให้ตั้งเป็นพวก False Nine อะไรพวกนี้นะครับ มันจะแปลกๆ มันจะเหมือน ถ้าอยากเล่นเป็น False Nine จริงๆ เล่น 4-4-1-1 อันแรกไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแผน 4-4-2 คลาสสิกนะครับ ยังไงก็อย่าลืมลองเอาไปเล่นกันดูนะครับสำหรับโค้ดของแผนนี้นะครับก็คือ E 4 3 C N J G เครื่องหมายดอลลาร์ O R Y นะครับ วิธีการใส่โค้ดลืมบอกเผื่อเพื่อนคนไหนไม่ทราบจริงๆนะครับ กดมาตรงที่ management ตรงนี้เลื่อนไปทางขวานะครับ ตรงคำว่า use code แล้วเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่ผมแนะนำไว้ให้นะครับที่เพื่อนๆจะแคปมาแล้วก็อย่าลืมใส่ตัวเลขตัวใหญ่ให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะตั้งมาให้เลยเหมือนกับที่ผมแนะนำไว้ในคลิปนี้แล้วเพื่อนๆก็ไปกด พอสมมติได้มาแล้วตำแหน่งมันงงๆอยู่เพื่อนๆกดมาตรง player role ตรงนี้ แล้วกดปุ่มสามเหลี่ยมสลับนักเตะแบบนี้เอาเองก็ได้นะครับ หรือจะไปปรับข้างหน้าก็ได้เหมือนกันสำหรับแผนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ และนี่ก็จะครบทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปการแนะนำแผน meta ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team ประจำช่วงเทศกาล Team of the Season จริงๆ ผมไม่ค่อยได้ทำอัปเดตบ่อยๆ เลยแต่ว่าอย่างช่วงหลังเนี่ยผมก็จะเริ่มมาแนะนำลงไว้ให้ในเพจเลยเพื่อนๆจะกดมาดูที่หน้าเพจผมก็ได้ ถ้าเกิดสมมติมีอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้มีเวลามาทำคลิปก็ทำอัปเดตแคปรูปทีมมาให้ดูแล้วก็แบบแปะ custom เทคนิคที่ปรับไว้ให้เลยทั้งใน Discord แล้วก็ใน Facebook นะครับผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเพื่อนๆตอนนี้ในเพจ Facebook ของผมเนี่ยที่เป็นเพจใหม่ของช่องเนี่ยจริงๆอะเพจเก่าผมอะโดนพี่มาร์คเซตังเบิร์กนะครับ กดปุ่มระเบิดดีดนิ้วเพจเก่าผมไปนะครับผมก็เลยต้องสร้างเพจใหม่ขึ้นมา ตอนนี้คนติดตามยังไม่ถึง 1,000 ติดตามเลยนะครับที่นั่นผมจะคอยอัปเดตข่าวสารแล้วก็มาแนะนำแจ้งเตือน stream ลงด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ไปติดตามกันนะครับผมฝากเพื่อนๆช่วยกันไปกดถูกใจเพจไว้หน่อยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะสำหรับเพจที่เป็นบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าภาษาไทยจะพิมพ์แบบนั้นไปก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นกลุ่ม Discord นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันที่นั่นผมจะคอยแนะนำนักเตะ Evolution รายวันใช่จริงๆใน Facebook ผมก็จะเริ่มโพสต์นักเตะ Evolution รายวันเลยนะครับเพื่อนๆที่มาใหม่ๆนะผมก็จะคอยไปโพสต์เอาไว้ให้ใน Discord ก็เช่นเดียวกันหรือมีการแปล quest ต่างๆนานานะครับหรือเข้ามาสอบถามจะส่งทีมมาให้ดูเนี่ยเข้ามา Discord แล้วมาโพสต์ไว้ในคลินิกดูทีมได้เลยนะครับหรือเพื่อนคนไหนอยากมาหาเพื่อนเล่นทำ quest หาเพื่อนมาลองกันเล่นอะไรเงี้ยหรือมีอะไรปรึกษาก็เข้ามาเจอกันใน Discord ได้นะครับเดี๋ยวยังไงดูแลเต็มที่แน่นอนนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะครับอย่างสุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจกับผมหน่อยนะในการทำช่องนี้ต่อไปหรือใครอยากสนับสนุนก็มาสมัคร member นะครับมา donate ใน stream ก็ได้นะครับ Super Chat Super Sticker Tipme ได้หมดเลยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยครับให้ผมมีรายได้ในการทำช่องนี้ต่อไปนะเพื่อนๆหวังว่าจะได้ทำต่อนะช่วงนี้ค่อนข้างเงียบมากๆเลยทั้งในคลิปแล้วก็ใน stream ฝากเพื่อนคนไหนที่ดูประจำไหนไม่เคยเม้นอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยเม้นเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะต้องการกำลังใจจริงๆครับเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเป็นรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ